อ่ะข่าวแรกคลิปนี้มาก่อนก็เล่นข่าวนี้ก่อนเลยแล้วกัน อ่านี่เป็นคลิปที่เพจ จี เอส วี นะครับลงให้พวกเราได้ดูกันนะครับเป็นการฟิตซ้อมของแสงมณีสกาแฟมวยไทยครับที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์แสงมณีครับบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับได้เลือกน้ำหนักชกเองครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะครับตั้งแต่ชกมวยมานี่เป็นครั้งแรกที่จะได้เลือกน้ำหนักชกนะครับก็ขอบคุณนะครับทีมงานสิงห์มาวินขอบคุณน้องตะเภาแก้วที่ให้ พี่ได้เลือกพิกัดน้ำหนักนะครับแสงมณีบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับให้เลือกทั้งทีหนึ่งขอชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์อ่ะก็มาดูกันครับว่าทางฝั่งของตะเภาแก้วจะว่าอย่างไรครับซึ่งเซนหนึ่งสิงห์มาวินเองนะครับก็บอกว่าฝากสะกิดถึงแสงมณีด้วยนะครับว่า มวยระดับแสงมณีเนี่ยไม่ต้องซ้อมเยอะหรอกนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายอย่างเดียวก็กินแล้วนะมีการขิงกันก่อนชกด้วยขณะที่แสงมณีเองก็ บอกนะครับฝากบอกมาว่าพี่ไม่ได้มีแค่แข้งซ้ายนะน้องนะครับและที่ผ่านมาก็ไม่ได้แพ้มวยเข่ายังยืนยันคำเดิมดูครับดูการซ้อมครับนี่เป็นเขาเรียกว่าช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้ถึงช่วงโค้งสุดท้ายเท่าไหร่ก่อนหน้านั้นครับเพจ จี เอส วี ก็ลงคลิปซ้อมของตะเภาแก้วนะครับสิงห์มาวินดูเนื้อตัวดูร่างกายเทียบกันชัดๆครับคู่นี้เนี่ยที่บอกว่าเดือดก่อนเกมแน่นอนครับเป็นประเด็นแหละผมเองก็พยายามจะสัมภาษณ์ให้ทั้งคู่ได้พูดในประเด็นที่อยากจะพูดประเด็นที่อยู่ในใจนะครับเพราะว่านักมวยไทยเนี่ยส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดนะครับเพราะว่าแฟนมวยในโลกออนไลน์นี่แหละคือกลไกสำคัญเลยที่ทำให้นักมวยไม่กล้าที่จะพูดนะครับบางครั้งบางทีเขาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดเนี่ยอยากเจอคนนี้อยากพิสูจน์คนนั้นกลายเป็นกระแสดราม่าโดนแฟนมวยตำหนิโดนแฟนมวยด่าแบบเสียหายหายนักมวยก็เลยไม่กล้าที่จะพูดนะครับทุกครั้งที่ถามว่าเป็นยังไงสู้เต็มที่ครับไว้รอเจอบนเวทีแล้วแต่โปรโมเตอร์นี่คือสิ่งที่มันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะกระแสประเด็นต่างๆของวงการมวยเรามันไม่พีคเหมือนต่างประเทศเขานะครับซึ่งก็พวกเรานี่แหละนะครับแฟนมวยนะครับคนวงการมวยที่มีส่วนร่วมในโลกออนไลน์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ culture วัฒนธรรมของรูปแบบมวยไทยมันเปลี่ยนไปนะครับตามยุคสมัยแล้วเรียกว่ายกระดับก็แล้วกันนะคือเปิดโอกาสให้นักมวยได้พูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดผมว่านะตัวเนี้ยมันจะทำให้ประเด็นต่างๆในการนำเสนอข่าวสารวงการมวยเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะครับคู่นี้ครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับก่อนหน้านี้เสนอกันไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์แต่ว่าล่าสุดแสงมณีขอหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์คาดว่าทางตะเภาแก้วก็คงจะไม่เกี่ยงแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ให้ข่าวมาแล้วว่าให้เลือกเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เพราะฉะนั้นแสงมณีบอกว่าขอเลือกครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แล้วเจอกันบนเวทีก็รอติดตามครับคู่นี้จะ face off กันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่เขากระโดงสเตเดียมก็ต้องบอกว่ารูปแบบการจัดการแข่งขันโดย จี เอส วี ครับ จี เอส วี ก็คือ Global Sport Venture นะครับเป็น เป็น partner เป็นบริษัทลูกของ Plan B ที่เป็นผู้จัดรายการที่บุรีรัมย์ก็เตรียมที่จะจัดรูปแบบการแข่งขันแบบยิ่งใหญ่เลยยังไงก็รอติดตามครับเล่นกันตั้งแต่ Face Off ครับเผชิญหน้ากันเหมือนต่างประเทศเลยนะครับรอติดตามทาง จี เอส วี ครับ อ่ะนี่เป็นประเด็นนะครับแสงมณีกับตะเภาแก้วที่ว่าเดือดกันก่อนชกทั้งคู่ก็พยายามจะขิงใส่กันเบาๆไม่กล้าขิงใส่กันแรงๆเดี๋ยวดูวันชั่งน้ำหนักวัน Face Off วันเผชิญหน้ากันครั้งแรกผมเชื่อว่าเวทีลุกเป็นไฟแน่นอนสำหรับคู่นี้ครับแสงมณีสอกาแฟมวยไทยครับจะให้รุ่นน้องอย่างตะเภาแก้วสิงห์มาวินขึ้นชั้นครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยเสนอราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่เวทีมวยชั่วคราวครับสนามกีฬากลาง โรงยิมอเนกประสงค์สนามกีฬากลางจังหวัดบุรีรัมย์หรือเขากระโดงสเตเดียมอมรินทร์ทีวีถ่ายทอดสดนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปช่วงที่สองก็เป็นโควต้าของกลุ่มพลังใหม่ที่ได้จัดนะครับทางช่อง T-Sport เจ็ด ตัวจริงเริ่มเรื่องกีฬาเริ่มเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับนี่ก็เป็นประเด็นร้อนของคู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งครับในรายการใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์